สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของทุ่งตาลเอนที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วันนี้วันที่ 5 ตุลาคม 2568 นะครับ บรรยากาศดีมากๆ และมีพี่ๆนักท่องเที่ยวมามากมายกันจริงๆครับ วันนี้ผมจึงตั้งใจว่าอยากแบ่งปันรอยยิ้มเล็ก ๆ ให้กับพี่ๆในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม และนักท่องเที่ยวนะครับที่มาชมบรรยากาศทุ่งตาลเอนแห่งนี้ ผมจึงตั้งใจว่าจะเตรียมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตไว้แจกจำนวน 100 แก้วนะครับ แล้วก็ได้ปรึกษากับพี่ Thanaphon สตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะครับเพื่อจะนำมาแจกนะครับ พี่ Thanaphon บอกว่าสมทบทุนให้อีก100แก้วนะครับ วันนี้จึงมีสตรอเบอรี่โยเกิร์ตมาแจกจำนวน 200 แก้วเต็มๆกันเลยครับ บอกเลยว่าวันนี้ทั้งสนุกและอิ่มใจมากๆครับ เห็นรอยยิ้มของพี่ๆแล้วรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจรู้สึกดีมากๆครับ เป็นวันที่น่าจดจำอีกหนึ่งวันเลยครับ และฝากพี่ๆทุกท่านครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจเล็กๆ ของครอบครัวไปวัดไปวาพากินพาเที่ยวไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็เจอพี่ Thanaphon สตรอเบอรี่โยเกิร์ตที่ไหน อย่าลืมอุดหนุนกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ